เตชีวา แบรนด์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลภูมิแพ้และไซนัสสร้างความภาคภูมิใจอีกครั้ง หลังได้รับการเสนอชื่อและคว้ารางวัลกินรีทองมหาชนครั้งที่ 11 ในสาขาผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปี 2569 โดยมีปวริศร์ มีสัตย์ผู้ใช้จริงและอินฟลูเอนเซอร์ตัวแทนแบรนด์เป็นผู้เข้ารับรางวัลอย่างเป็นทางการ รางวัลดังกล่าวสะท้อนถึงคุณภาพและความน่าเชื่อถือของผลิตภัณฑ์เตชีวา ที่ได้รับความไว้วางใจจากผู้บริโภคอย่างต่อเนื่อง พร้อมตอกย้ำจุดยืนแบรนด์ด้านการดูแลสุขภาพอย่างยั่งยืน
สวัสดีครับ ผมชื่อตุ้มเม้งนะครับ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ประจำแบรนด์นี้นะครับ ก็เป็นผู้ใช้จริงด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์เฟรชชี่ของบริษัทเตชีวานะครับ เป็นเกียรตินะครับ แล้วก็มีความยินดีกับทางแบรนด์ที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้นะครับ ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยที่เราจะได้รับรางวัลนี้ได้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราเริ่มต้นจากการเป็นผู้ใช้ผลิตภัณฑ์จริง แล้วเรามีความรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ที่เราได้ ลองใช้เนี่ยมันส่งผลดีกับสุขภาพของเราจริง ๆ เราเลยอยากเป็นกระบอกเสียงให้กับแบรนด์ในการพูดให้กับผู้ที่มีอาการเหมือนเราเนี่ยได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์นี้ แล้วก็ลองซื้อไปรับประทานดูนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าแบบ ผมเองเนี่ยยัง รู้สึกว่าถูกใจกับผลิตภัณฑ์นี้ แล้วก็อยากให้คนอื่นๆเนี่ยได้รับ สิ่งดีๆจากผลิตภัณฑ์นี้ไปด้วยเช่นเดียวกันครับโดยภาพรวมของบริษัทเนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอาหารเสริมเพื่อการดูแลสุขภาพนะครับ แต่รางวัลที่ได้รับในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่ชื่อว่า Freshie ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการดูแลระบบทางเดินหายใจนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยในเมืองของเราโดยเฉพาะเมืองใหญ่ๆนะครับก็จะมีปัญหาในเรื่องของ PM 2.5 มีเรื่องปัญหาของแบบมลพิษทางอากาศมากเลยนะครับ เราก็จะมีคนที่แบบป่วยเป็น ในเรื่องของสุขภาพทางเดินหายใจเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ การใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยดูแลในเรื่องของระบบทางเดินหายใจของเราได้ครับ หลังจากที่ใช้แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยผมมีอาการแบบหายใจไม่ออกติดขัดเหนื่อยง่ายมากเหมือนแบบปอดมันทำงานได้ไม่เต็มที่ แต่หลังจากที่ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยมันตอบโจทย์มากเรารู้สึกว่าเราสามารถออกกำลังกายได้ดีขึ้นเดินขึ้นบันไดหรือว่าเดินข้ามถนนเนี่ยก็ไม่เหนื่อยง่ายเหมือนแต่ก่อนนะครับสามารถเดินขึ้นบันไดออกกำลังกายได้สบายมากขึ้นครับณตอนนี้เท่าที่ทราบนะครับเขาก็มีผลิตภัณฑ์ในการดูแลสุขภาพหลาย ๆ ตัว ซึ่งตอบโจทย์กับคนที่รักสุขภาพในปัจจุบันนี้ ในอนาคตคาดว่าจะมีผลิตภัณฑ์ครบครอบคลุมทุกรายการผลิตที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการดูแลสุขภาพ อยากบอกอะไรณปัจจุบันนี้นะครับ สภาพมลภาวะทางอากาศในบ้านเราเนี่ยมันมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฤดูหนาวฤดูร้อนฤดูฝนนะครับ เราควรจะที่ดูแลในเรื่องของระบบทางเดินหายใจของเราด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ในการดูแลครับติดต่อได้ทางช่องทางเพจ Facebook นะครับ แล้วก็ยังมีช่องทางของ TikTok แล้วก็โซเชียลมีเดียอื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่สามารถติดตามได้ครับ